Medical Topic สอง อี พี แปดสิบสอง โรคเบาหวานชนิดที่สอง เมื่อร่างกาย ดื้อ อินซูลิน เบาหวานไม่ใช่แค่โรคคนแก่แล้วนะ เพราะร่างกายดื้ออินซูลินน้ำตาลสูงปี๊ด เจอบ่อยตั้งแต่ สี่สิบ บวก แถมวัยรุ่นก็เป็นเพียบเพราะกินมันหวานจัดขยับน้อย เสี่ยงเบาหวานเพราะอ้วนลงพุงกินหวานจัดเครียด อาการก็ง่ายๆกระหายน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยเหนื่อยง่ายรักษาง่ายนะ แค่คุมอาหารออกกำลังกายและกินยาตามหมอ พยาบาลช่วยให้ความรู้ปรับพฤติกรรมดูแลเท้าเฝ้าระวังแทรกซ้อนแล้วคุณก็ต้องกินดีออกกำลังกายตรวจน้ำตาลงดบุหรี่พักผ่อนให้พอ ดูแลผู้ป่วยเบาหวานตั้งแต่รับเข้า จนกลับบ้านเข้าใจง่ายใช้ได้จริงที่ อัมไปอินดี ดอทบล็อกสปอต ดอทคอม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กรุณากดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ จากเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า